สวัสดีครับผมบอลดีเบเกอร์นะครับก็วันนี้มาอัปเดตข่าวสารกันนะครับ สำหรับวันนี้สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เรื่องแรกนะครับเรื่องของนชชั้นสิบสี่ ซึ่งกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาไม่ใช้นะคำว่านชเป็นไปละเมิดละเมิดนักโทษนะครับ ก็เอาเป็นว่าคนชั้นสิบสี่แล้วกันนะ คือผมอยากจะตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะว่า ประเด็นแรกเนี่ย ฝ่ายการเมืองเขาไม่สนใจนะ เขาไม่ได้ความสำคัญกับคุณทักษิณนะเพราะอะไร เพราะสคริปต์ทุกอย่างนะเขาวางไว้หมดแล้ว นะครับ ทั้งฝ่ายกฎหมายทั้ง ขั้นตอนต่างๆเนี่ยเขาวางเกมไว้หมดแล้ว ฉะนั้นเขาไม่ไม่สนใจนะว่าทักษิณชินวัตรจะอยู่ไหนเป็นยังไงเนี่ย เพราะทุกคนรับงานไว้หมดแล้วนะครับก็แค่ทำตามคำสั่งนั่นเอง ฉะนั้นเราจึงแตะต้องอะไรเขาไม่ได้ นะครับ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยก็คือ มีจริงไหม คนชั้นสิบสี่เนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่า คือส่วนตัวผมนะผมก็ต้องบอกว่ามันไม่มี นะครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยตรวจสอบย้อนหลังอะผมถามว่า เอานักโทษมาอยู่ในโรงพยาบาลแล้วคุณไม่มีกล้องวงจรปิดน่ะในการแสดงภาพนักโทษเนี่ย มันควรจะเอาผิดใครได้ไหมประเด็นนี้เนี่ยสำคัญนะครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นความผิดปกติ ว่าทำไมต้อง จงใจปิดบังขนาดนี้ฉะนั้นคำตอบมันมีไม่คำตอบอะฮะมันมีแค่ว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง นะครับ แต่ถึงมันมีตัวตนเนี่ยมันจะเป็นตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ ถ้าถึงมันเป็นตัวจริงก็ตามเนี่ยผมถามว่า ประเด็นของ คนชั้นสิบสี่เนี่ยมันมันไม่สามารถจะ กดดันหรือเปลี่ยนแปลงการเมืองได้นะ นะครับอันนี้สำคัญนะ คือสุดท้ายแล้วมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยนะในการเล่นเรื่องคนชั้นสิบสี่ นะครับ แต่มันจะมีความหมายขึ้นมาทันทีถ้า เกิดการรวมตัวกัน นะครับ แม้เราจะเรียกร้องประเด็นคนชั้นสิบสี่เนี่ยเป็นประเด็นแรกเนี่ยแต่มันสามารถพัฒนาไปเป็นเครือข่ายการเมือง ได้ นะครับถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะนี่ผมฝาก กลุ่มของคปท.กับคุณหมอวรงค์ไว้ด้วยนะ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องมีจุดยืนร่วมกันนะครับ มีหลักการร่วมกัน นะครับอย่าเดินคนละทิศละทาง นะครับ ประเด็นต่อมานะก็คือเรื่องของก้าวไกล ลาออกจากกรรมาธิการตรวจสอบโครงการแลนบิด นะครับซึ่งกลิ่นตุๆแล้วว่า เริ่มมีการ ยึกยักยึกยักกันแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้อง ไปตื่นเต้นนะครับเพราะว่า แก๊งส้มเนี่ย นะ ถ้าคุณเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยในคลิปก่อนๆเนี่ยว่าแดงส้มมันคือผีตัวเดียวกันเนี่ย นะครับผมฝากด้อมส้มนะ คุณต้องเข้าใจบริบทของพรรคนี้ก่อน อย่างเรื่องของการไป เล่นเรื่องของสถาบันเนี่ยเสื้อแดงเขาทำมาก่อนพวกคุณนะ พวกคุณที่บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ต้องด้อยค่าสถาบันต้องโจมตีสถาบันหรือกษัตริย์เนี่ยเพื่อไทยเขาทำมาก่อน นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ไม่ใช่เรื่องของคนรุ่นใหม่ต้องยืนฝั่งนี้ไม่ใช่นะ มันเป็นเกมที่เมื่อก่อนเนี่ยเพื่อไทยเขาแพ้ วันนี้เนี่ยภารกิจเหล่านี้มันถึงโยนไปใส่พวกคุณ นะครับคือหลอกใช้อ่ะ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการออกจากกรรมาธิการแลนบิดอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่ทำตาม คนที่เขาสั่งมาอีกทีนึง จะเป็นคนในพรรคหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องมีคนสั่ง อยู่ดีมันจะมาออกไม่ได้ แล้วเขาสั่งเพื่ออะไรสั่งเพื่อเดินเกมต่อ เหล่านี้เนี่ยคุณไม่ต้องไปสงสัยว่าทำไมตรวจสอบถึงออก ก้าวไกลเป็นฝ่ายตรวจสอบไม่ใช่เหรอทำไมออก ไม่ต้องงงครับ เพราะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเกมของฝ่ายเผด็จการทั้งหมด ซึ่งมีคนบงการนะไม่กี่คน แล้วแก๊งส้มเนี่ยมันก็คือแผน บี ของแก๊งสีแดง มันคือลูกไล่ มันคือมือไม้อีกข้างหนึ่ง นะครับคุณไม่ต้องไปด่ากันหรอกส้มกับแดงนะผมเห็นพวก สาวกแดงด่าส้มด้อมส้มด่าแดงนะผมตลกนะ คือการเมืองเนี่ยคุณต้องมองความจริงให้ออกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างเพจก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ย เป็นทีมงานที่ผมชื่นชมเขานะ อันนี้คือการตรวจสอบ แล้วคุณจะเห็นธาตุแท้ของพรรคนี้อีกเยอะ พฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆออกมาทีละอย่างซึ่งสุดท้ายแล้วคุณจะเห็นว่าพรรคนี้ไม่มีอะไรเลย เขาเดินเกมตามคำสั่งคนไม่กี่คนเท่านั้น นะครับ ก็ประเด็นต่อไปเนี่ยที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือเรื่องของ อ่ะทหาร คุณก็จะสงสัยว่าอ้าวโอ้เศรษฐาตอนนี้เขาวางอำนาจวางเขาเรียกว่า วางเกมไม่ว่าจะเป็นการคุมสื่อ นะครับ การปิดข่าวปิดปากสื่อต่างๆเนี่ยเขาเริ่มเดินแล้วนะ หรือการให้สาวกต่างๆเนี่ยออกมาบิดเบือนข้อมูลออกมาอวยรัฐบาลเนี่ยอย่างเคสามถุยอย่างเงี้ยออกมาทำช่อง หรือโด่งเสื้อแดงอดีตดาราเนี่ยออกมาทำช่อง นะครับ แล้วถามว่าคนเก่าๆไปไหนคนเก่าๆเขาไม่เอาแล้ว เพราะเขารู้ แต่คนบางคนเนี่ยยังชอบเศษเนื้อติดกระดูกนะครับโยนมาก็แทะแทะ แล้วก็ทำตัวเป็นสุนัขรับใช้เขา คือการเมืองอ่ะบ้านเมืองจะชิบหายไม่เป็นไรขอให้ ได้ทำงานรับใช้นักการเมือง มันก็มีคนแบบนี้อยู่ นะครับ ในส่วนประเด็นของทหารเนี่ย ที่หลายคนหวังจะพึ่งพาเนี่ยแล้วบางคนหนักเลยนะบอกว่าเผด็จการที่รักชาติดีกว่าประชาธิปไตยที่โกงไอ้คำนี้คุณไม่ต้องใช้หรอก เพราะว่าเผด็จการมันไม่ได้หมายถึงทหาร เผด็จการความหมายจริงๆคือการหาผลประโยชน์ ของคนบางกลุ่ม แล้วถามว่าทหารช่วยได้ไหมในการเมืองทหารไม่ได้เกี่ยวการเมือง แต่ทหารมีอำนาจเนี่ยการเมืองเขาจัดการยังไง คุณก็ไปดูวันสองวันก่อนนะ คุณอนุทิน กับทหารบิ๊กเนมทั้งหลายเนี่ยเขาไปตีกอล์ฟกัน แล้วที่สำคัญมีใครรู้ไหม คุณสารัตน์ ประธาน มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของไทยประธานเก้าอ่ะเก้า นะครับซึ่งได้สัมปทานแต่ยุคยิ่งลักษณ์อ่ะแล้วมาจนถึงปลายยุครัฐบาลลุงตู่อ่ะ นะครับทหารกับเอกชนน่ะเขาไปตีกอล์ฟกัน ก็เนี่ยคือวิธีการของนักการเมืองและเผด็จการ นะครับ เนี่ยคือวิธีการของนักสันติภาพ คุณเข้าใจยัง ฉะนั้นการเมืองทั้งหมดเนี่ย มันมีอยู่แค่สองฝ่ายคือแก๊งเผด็จการการเมือง ซึ่งมีใครบ้าง นายทุน นะครับบริษัทนายทุนไม่กี่ตระกูล แล้วก็กลุ่มที่ลงทุนการเมืองก็คือพรรคการเมือง ลิ้วล้อทั้งหลายพวกกำนันอบจอบตที่อยู่ในเครือข่ายของนักการเมืองเนี่ย และก็ทหาร ทั้งหมดอ่ะคือกลุ่มเผด็จการการเมืองทั้งหมด และประชาชนเห็นประชาชนก็อยู่อีกฝั่งไง ประชาชนก็ไม่มีอะไรเลย นะครับก็มีแค่สองฝั่งเนี่ย แล้วผมถามว่าคุณเห็นสภาพการเมืองแบบนี้คุณยังจะเป็นด้อม คุณยังจะเป็นสาวก สาวกพรรคนั้นพรรคนี้อยู่หรือ นี่คือประเด็นที่ผมพยายามอธิบายนะว่าคุณอย่าไปยึดติดกับตัวบุคคลอย่าไปยึดติดกับพรรคการเมืองเพราะ ประชาธิปไตยเนี่ยมันตรงข้ามกับเผด็จการ มันตรงข้ามกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ถ้าคุณจะเรียกร้องประชาธิปไตยคือให้มีผลประโยชน์ตกถึงประชาชนทุกคนเนี่ย คุณก็ต้องอยู่ฝ่ายตรงข้ามเผด็จการทั้งหมด ก็คือพรรคการเมืองทั้งหมดที่มีอยู่ทุกวันนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเนี่ยเผด็จการทั้งหมด นะครับ อย่างธรรมนัสเนี่ยเป็นฮีโร่ไปแล้ว นะแปลงโฉนดสปกให้ไอ้แปลงสปกเป็นโฉนดเนี่ยเป็นฮีโร่ นะครับจะถามว่าสปกเนี่ยมันซื้อขายกันมาก่อนหน้านั้น แล้วไหม คุณก็ไปหาดูในเพจนะ ขายที่ดินสปกกัน จนเป็นปกติอ่ะ คือสปกเนี่ยเกินครึ่งมันอยู่ที่นายทุนหมดแล้ว สุดท้ายชาวบ้านก็เป็นหนี้เพิ่ม ก็ไม่มีที่ดินเหมือนเดิม ส่วนนายทุนนักการเมืองก็ได้ที่ดินเป็นโฉนด สบายๆนะครับก้าวไกลเงียบเพื่อไทยเงียบประชาธิปัตย์เงียบพรรคทหารเงียบ นะครับ นี่คือการเมืองไทยนะดังนั้นฝากไว้เท่านี้นะครับ แต่เล่าความจริงกับบอลดีเบเกอร์นะฝากให้คิดนะครับผมอัปเดตข่าวนี้สวัสดีครับ